ชุมชนบางหัวเสือของเรานี่นะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่แปดนะคะ พื้นที่ของเราเนี่ย ด้านหน้าติดชายแม่น้ำ หมู่แปดนี่ก็เป็นสถานที่ตั้งของวัดนะคะ จุดเด่นของเราก็น่าจะอยู่ที่โบสถ์นะคะ เป็นเซรามิกสองชั้น ข้างในก็เป็นภาพปูนปั้นสด แล้วพอสร้างโบสถ์เสร็จเรียบร้อย หลวงพ่อท่านก็บูรณะศาลาการประเรียนใหม่ ก็สร้างศาลาการประเรียนขึ้นสองชั้นอยู่คู่กับโบสถ์นะคะ แล้วก็โดยมีมณฑปที่เราประดิษฐานหลวงพ่อบัว หลวงพ่อน้ำมนต์ทิพย์ ด้านหน้าก็มาสร้างต่อจาก ต่อจากศาลาการประเรียน อันนี้เป็นถาวรวัตถุที่สร้างขึ้นใหม่ ส่วนของเก่านั้นเรามีหอไตรที่อายุเป็นร้อยปี แต่หลวงพ่อท่านจะไม่รื้อทำใหม่ ท่านจะคงไว้สำหรับให้ลูกหลานดู เสาร์อาทิตย์เราจะมีตลาดน้ำ ตลาดริมน้ำวัดบางหัวเสือนะคะ แล้วก็จะมีจักรยาน ให้ให้ปั่นได้ในแนวนี้จากสวนสุขภาพทางทางด้านสะพาน แล้วก็มาแวะที่บางหัวเสือ แล้วก็ไปต่อได้ มาที่บางหัวเสือนี่ก็จะมาแวะตลาดน้ำเพื่อจะหาของรับประทานก่อน แล้วเราก็ค่อยไปต่อ ก็มีหมี่กรอบโบราณนะคะ คือรสชาติก็กลมกล่อมเก็บไว้ได้นานแล้วก็ราคาก็ เรียกว่าไม่แพงค่ะ ราคามาตรฐาน ราคามิตรภาพ แล้วเราก็มีของที่เราอยากจะนำเสนอก็คือไข่หงส์ก็เป็นของโบราณเหมือนกัน เป็นของเป็นขนมโบราณนะคะ ก็เรามีรสชาติอร่อยสะอาดถูกอนามัยค่ะ จำหน่ายกันในราคาที่ไม่แพงมาก น่าซื้อไว้รับประทานค่ะ บางหัวเสือเรานี่มีงานที่เป็นประเพณีตั้งแต่ดั้งเดิมมาเลยนะคะ ประเพณีอาหารดีเจดีหน้าวัด อาหารดีเจดีหน้าวัดนี่คือสืบเนื่องมาจากดั้งเดิมเลย ตั้งแต่เด็กๆ แม่ค้าเริ่มเอาของมาขาย มีทั้งคาวทั้งหวานเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วคนนี่ก็จะแน่นขึ้นแน่นขึ้น ทีนี้ก็เลยเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ไปค่ะ รอบๆบริเวณวัดใช่ไหมคะ เราก็อาจจะไปตามชุมชนนะคะ ชุมชนที่ก็มีปลูกปลูกผักไฮโดรค่ะ สามารถเข้าไปเที่ยวชมแล้วก็ซื้อหาได้ค่ะ
สวนผักชื่อปลายสวนสยามค่ะ เป็นสวนผักแบบไฮโดรโปนิกค่ะ มีอันดับหนึ่งคือผักสลัดชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวกวางตุ้งคะน้า แล้วก็ ผักกาดเอ่อผักคะน้าเคล แล้วก็สะระแหน่ค่ะ เราก็เปิดให้เข้าชมได้ตลอดไม่ว่าลูกค้าจะมาหาความรู้หรือว่ามาซื้อสินค้าเราเปิดตลอดค่ะ เราเน้นทางด้านสุขภาพค่ะ อย่างเช่นเราปลูกผักนี้ก็เป็นผักปลอดสารพิษสามารถบริโภคสดๆได้เลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็บริโภคเองด้วย เพราะฉะนั้นเราจะตระหนักถึงความปลอดภัยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเรามีตึกออกกำลังกายแบบฟิตเนส เพราะฉะนั้นคุณทานผักสดจากสวนแล้วคุณสามารถไปออกกำลังกายได้
เชิญมาเที่ยวที่วัดบางหัวเสือได้นะคะ เรามาชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาชมโบสถ์มาไหว้หลวงพ่อบนโบสถ์นะคะ แล้วก็มาชมร้านอาหาร ร้านอาหารริมน้ำ ซึ่งเสาร์อาทิตย์นี้เราก็จะมีเพลงให้ฟังนะคะ แล้วเราก็จะมีจักรยานน้ำสำหรับให้เด็กๆได้ ได้มาขี่สนุกสนานค่ะ